สวัสดีครับ ผมนายพงศพัฒน์วังเย็น ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท เอเว่ ประเทศไทย จำกัดครับ บริษัทเราตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน ก็เป็นระยะเวลา สามสิบสอง ปี มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ทุกๆท่านสามารถเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเว่ไทยแลนด์ ดอท คอม เราจำหน่ายครุภัณฑ์การศึกษาที่ตอบสนองต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม เช่น ยานยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ หุ่นยนต์และระบบควบคุมอัตโนมัติ การเกษตรอัจฉริยะ อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร การแพทย์ รวมถึงโลจิสติกส์และการพัฒนาทุนมนุษย์ ด้านการศึกษา พร้อมทั้งบริการฝึกอบรมทั้งในและต่างประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้รับความไว้วางใจจากสถาบันชั้นนำมากมาย บริษัท เอเว่ ประเทศไทย จำกัด ยังคงมุ่งมั่นในการนำเสนอครุภัณฑ์และการฝึกอบรมที่มีประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรไทยอย่างยั่งยืน เราพร้อมเป็นพันธมิตรในทุกการเติบโตของภาคการศึกษาและอุตสาหกรรมไทย